สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เจอกับครอบครัวน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวมอญค่ะหัว ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่สิบสองนะคะ ก็เราเตรียมที่จะไปเที่ยวกันนะคะ ก็วันนี้ก็ อ่าจริงๆเราก็แบบคุยกันไว้สักพักแล้วนะว่าจะมาเที่ยวสังขบุรีนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางมานะคะ ก็เลยอำเภอไทรโยคมาแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ออกเส้นที่ไม่มีสัญญาณนะคะ เลยไทรโยคมา น้องแนนก็เคยมาแค่ไทรโยคนะคะ ทองผาภูมิก็เคยมารอบ เคยมาช่วงนึงนะคะ ตอนนั้นที่น้องแนนเคยทำงานนะคะ ก็เคยมา แต่ก็ยังไม่เคยไปที่ที่เราจะไป รอบนี้นะคะ รอบนี้เราจะไปที่
มันกล้องสั่นๆนะ
นี่ไงมันโยกๆไง
เดี๋ยวพี่ขับรถเบาหน่อย
ก็รอบนี้นะคะ เราจะไปที่อำเภอสังขบุรีค่ะ เราจะไปสะพานมอญกันค่ะ ก็ อ่าเป็นครั้งแรกของทั้งเราเราทั้งคู่เลยนะคะพี่นัทก็ยังไม่เคยไป
ใช่ครับ
น้องแนนก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ สังขบุรี ก็เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็เอาน้องนิวตันมาด้วยอยู่ข้างหลังค่ะ ก็เรามาด้วยกัน
กำลังหลับ
สามคน
อ้าวทำไมเขามีลูกอยู่นะ
ก็มีตั้งนานแล้วฉันนี่ให้
อ๋อ
เขาไม่ยอมหลับสักทีเนาะ
เขาครับ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปนะคะ เห็นกำหนดใน ในแผนที่นะคะ ไปถึงประมาณบ่ายสี่สิบนะคะ แต่น้องแนนคิดว่าน่าจะเวลามันน่าจะมากกว่านั้น เนาะ มันเราก็จะ
ใช่แล้ว
พักไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าแบบว่าไม่ไหวก็พักอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าพี่นัทขับรถแค่คนเดียวนะคะ น้องแนนขับรถยังไม่ได้ ก็ หนาว ก็ กำลังเดินทางไปนะคะ น้องแนนก็ตื่นเต้นมากเลยรอบนี้ก็น่าจะเจอคนที่บ้านตัวเองเยอะนะคะ คนมอญอย่างเงี้ยน่าจะเยอะมากๆนะคะ น้องแนนคิดว่านะเยอะน่าจะเยอะมากๆ มันเป็นสะพานมอญอยู่แล้วนะ ส่วนมากก็จะเป็นคนมอญเนี้ย แต่ส่วนที่จะข้ามฝั่งนู้นได้ไหมก็ไม่แน่ใจนะคะ เห็นพี่เขาบอกว่าเหมือนจะข้ามไม่ได้นะ ถ้าข้ามก็คือน่าจะต้องต้องทำใบอนุญาตใบรับรองอะไรนั่นนะ
เขาเรียกว่า เอ่อ เอกสาร
เอกสาร
เอกสาร ชั่วคราวอ่ะ ผ่านด่านชั่วคราว เข้าแบบ
แค่วันเดียวใช่ไหมล่ะแบบ
ใช่
ไปแล้วก็ห้าโมงเย็นก็ค่อยเข้ากลับเข้ามา อ่าเคยเห็นเคยเห็นแม่ก็เคยไปใช่ไหมแม่เคยไปฝั่งนู่นนะฝั่งแม่สอด ก็ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปนะคะตื่นเต้นมากเลย <laughs> น้องนิตันก็ตื่นเต้นนะคะ แบบปลุกมาแต่เช้าเดินเราออกมาจากบ้านตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ เนาะหกโมงเช้าตอนนี้ก็ เกือบเที่ยงแล้วนะคะ ก็ต้องใช้เวลาขับรถอีกประมาณสองชั่วโมงเนาะอีกประมาณสองชั่วโมง ไหมสองชั่วโมงไหม
ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงก็ถึงแล้ว
อ่าประมาณนั้นนะคะ โอ้ หัวเกือบทิ่ม เกือบเกือบสองชั่วโมงนะคะ ก็ เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ไหวก็พักนะคะ เราไปเที่ยวแบบนี้ เจอตรงไหนที่แบบถูกใจก็แวะเที่ยวแวะถ่ายรูปนะคะ ก็ ไปกันสนุกๆนะคะ รอบนี้ ก็เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ แต่น้องแนนนะจะให้พี่ๆดูบรรยากาศถนนที่ที่นี่ก่อนนะคะ ว่ารถโล่งมากแล้ว แล้วก็แบบ ถนนก็ลื่นดีเนาะแบบร่มรื่นแบบ ต้นไม้เยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องแนนหันกล้องก่อนค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศถนนนะคะ รถไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนที่เราออกมาไม่มีที่ไหนรถติดเลยเนาะ ตั้งแต่มาจากบ้านคือแบบ เดินทางได้แบบดีมากๆนะ จริงๆแล้วอ่ะ สงกรานต์น่าจะรถติด แต่คือรถไม่ติดเลยค่ะ ก็แบบดีมากๆ
ของเรามาวันที่สิบสองแล้วไง
ไม่บางทีแบบสิบสอง สิบสามนี้มันก็คงจะมีรถติดบ้างแหละ มันเป็นช่วงแบบสงกรานต์พอดีไงใกล้ๆไง แต่นี่คือไม่มีติดเลย ก็ถือว่าโชคดีมากๆเนาะ กับการเดินทางรอบนี้ อุ้ยอุ้ยมีร้านอาหารด้วย ตามถาดกุ้งสด ร้านอาหาร
ไหนอ่ะข้างล่างนู่นน่ะ
เนี่ยเห็นป้ายชี้เข้าไปตรงข้างล่างอะ เนี่ยอยากมีบ้านแบบนี้ จริงๆนะ แบบที่เยอะๆอะไรเงี้ยเนาะ แต่บ้านหนูก็แบบนี้อยู่แล้วอะ นี่ไง
โทรศัพท์เอียง
อ๋อ
อ๋อนี่ไงมีร้านอยู่นี่
โอ้นี่ไงร้านอาหาร
ตำถาด
ส้มตำถาด กินกันสองคนก็ไม่ไหว
แต่ตอนเนี้ย อยากหาปั๊มมากเลยเพราะว่า
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
ครัวสวนป่า
ไม่รู้จะมีปั๊มหรือเปล่า
อ๋อ มีอาหารปลาอาหารอะไรด้วย
ทำไม
บรรยากาศดีมาก
ไม่มีปั๊มเลยเหรอ
ถ้าบ้านน้องแนนแค่กระโดดข้ามสะพานไปถึงน้องแนนคงจะกระโดดข้ามไปแล้ว มันยังไกลอยู่นะคะ จากจากตรงนั้นอะไปบ้านน้องแนนก็ยังต้องใช้เวลาอยู่ ประมาณสี่ชั่วโมง รอบนี้ไม่ได้กลับบ้านเลย ก็เราคิดไว้ว่าปีหน้าเนาะค่อยกลับกันเนาะ ถ้ากลับได้ ก็นะคะ เดี๋ยวเราไปไปถึงแล้วนะคะ เราก็จะถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันอีกทีนะคะ ว่าที่สะพานมอญช่วงสงกรานต์เป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนตัวน้องแนนก็ยังไม่เคยไปนะคะ เราก็ไม่รู้แต่ คนที่อยู่ที่นั่นเขาบอกว่ามันก็สนุกนะคะ ช่วงสงกรานต์นะคะ เราก็มีแพลนกันว่า จะใส่ชุดมอญกันสามคนถ่ายรูปนะคะ เช่าชุดมอญกัน แล้วก็ เราจะมาน้องแนนจะพาให้พี่นัทลองลองชิมข้าวแช่ดูเนาะพี่นัทยังไม่เคยกินใช่ไหมข้าวแช่
มีใช่ไหมที่นั่นอ่ะ
มีอยู่แล้วยังไงก็มีข้าวแช่นะคะ เพราะว่าเป็นอาหารมอญขึ้นชื่อของเขา วันสงกรานต์ก็คือต้องทำข้าวแช่เลี้ยง เกือบทุกบ้าน
เหรอ
ใช่ทำก็สลับกันส่งให้กินกันอยู่งั้นแหละนะคะ เดี๋ยวให้พี่นัทลองชิมข้าวแช่ดูนะคะ ก็ อร่อยนะคะ น้องแนนก็ไม่ได้กินหลายปีแล้วนะคะ ก็จะเป็นความโชคดีของน้องแนนแหละที่ได้ไปปีนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันที่นู่นอีกทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บายครับ
โอ้